โอ้น้องๆก็บ่ได้ไปเฮ็ดอ่าไปรับจ้างอีกบ่
บ่
บ่ได้เลยเนาะไปรับจ้างตอนนั้นก็คือเกือบเกือบบ่ได้กลับบ้าน <laughs> ก็เลยเป็นตาย้านช่วยเวียกอีพ่อแม่คือเก่าเด้อทุกคนมื้อนี้ก็เห็นน้องมื้อนี้งามขึ้นงามขึ้นสวยขึ้นสวยขึ้นได้หน้าก็ใสๆแล้วน้องทายังมาเนาะฮะ
ทาแป้ง
<laughs> ทาแป้งส่วนสาวแวดได้ทาหยังทาครีมส่วนบอมตาทาขี้ไก่จุมพอขี้ลาย <laughs> พี่น้องเอ้ยงามอีหลีทุกคนมาวันนี้ก็หน้าใสเลยเนาะหน้าใสได้ผู้สาวเขตชนบทนี่งามแบบธรรมชาติน้องๆบ่ได้อาบน้ำเช้าหรือบ่อาบแต่น้ำตอนแลงโอ้ขนาดอาบน้ำตอนแลงก็ยังงามเด้อ
แม่น
<laughs> เอาทุกคนมื้อนี้บำตาก็จัดให้ตามคำขอผู้ใหญ่ใจดีจากประเทศไทยเด้อทุกคนมื้อนี้ก็ภูมิใจหลายได้สะพานบุญ
งามหลาย ทุกคนเรียก
มาช่วยน้องๆสองคนบ่มีเงินบ่มีคำหาเงินหาคำบ่เป็นเนาะไปรับจ้างอยู่เวียงจันทน์ก็คือเกือบเฒ่าแก่เวียดนามขายให้เฒ่าแก่จีนเกือบจะได้เงินหยวนเด้ตอนนั้น <laughs> สุดท้ายกลับมาหาอีพ่อได้เงินกีบคือเก่าทุกคนสบายดีสบายดีเด้
สบายดี
อสบายดีไปว่าจังใดภาษาบ้านเฮาบ้านสวนบ่
แม่น
บ้านสวนเพิ่นว่าทุกคนมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายสิพา เอฟ ซี ได้รับชมมื้อนี้บอมตาก็มาเยี่ยมมายามสาวอ่าแวนสาวทิพี่น้องสาวสวยบ้านป่าบอมตาเกือบบ่ได้ไปหาน้องเกือบเป็นเดือนเลยเนาะ
แม่น
อ่าเพราะว่าบอมตาก็บ่ได้ตามติดวิถีชีวิตน้องหลังจากที่บอมตาพาน้องไปหากินไปหาอ่าหาหยังไปช้อนป่าก็เลยงัวได้ลูกน้อยแล่นพบเข้าป่าเลยทุกคนเลยเกือบสิตายมื้อนั้นพี่น้องมื้อนี้บอมตาก็จัดให้ตามคำขอผู้ใหญ่ใจดีจากประเทศไทยผู้ใหญ่ใจบุญจากประเทศไทยช่วยน้องซื้อข้าวซื้อน้ำมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อน้องเด้อ
แม่น
อ้ายอ้ายเพิ่นก็บ่มีเงินคือกันแต่อ้ายเพิ่นก็เห็นวิถีชีวิตน้องลำบากหลายก็เลยอ้ายเพิ่นก็เป็นห่วงเด้เป็นห่วงอยากให้น้องอ่าพูดเล็กๆน้อยๆล่ะโอ้ยเงินเหี่ยแล้ว <laughs>
ตลกเนาะ
เอาคันบ่ได้ตลกคันบ่ได้หัวก็บ่ม่วนทุกคนเด้
ม่วนหลายทุกคนเลย แม่น
อันนี้เป็นเงินผู้ใหญ่ใจดีฝากมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเอาเจ้าหกแสนกีบด้วยน้องเด้อ
แม่น
หนึ่งสองสามสี่เอาอยู่ใส่อีกสองแสนไปใส่แหละ <laughs> อันนี้มันเงินเจ้าด้วยน้องเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเอาอันนี้เงินอายใหญ่เพิ่นฝากมาคนละหกแสนกีบด้วยน้องเด้ออ่าเพราะว่าอายใหญ่เพิ่นเห็นคลิปน้องก็เป็นน่าสงสารน้องไปหากินกับบ่มานเนาะแต่น้องสู้ชีวิตอ่าส่งเสือกระเปียกเปียกอ่าเป็นจังไดดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจขอขอบใจผู้ใหญ่ใจดีนี่เด้อ
ขอขอบใจผู้ใหญ่ใจดี
อ่ะเว้าดังๆ
จากพังไทย
จากฝั่งไทย
ก็ขอให้อายุดีมีแฮง
ขอให้อ้ายอยู่ดีมีแรง
ขอให้ร่ำให้รวย
ขอให้ร่ำให้รวย
เมื่อนี้น้องดีใจแฮง
มื้อนี้น้องดีใจแรง
กาสิได้ซื้อเกลือเกลือปิ้งนัวเลยเนาะ
โดย
นี่พี่น้องอ่าหลังจากอ่าได้เงินแล้วก็คือน้องให้อีพ่อบ่หรือว่าให้อีแม่
ให้นำแม่
อีแม่เนาะโอ้ส่วนเสาร์อาทิตย์ได้จะบ่จะบ่มีพ่อแม่เลยจะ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 ให้นำไผนำพ่อเฒ่าบ่ ฮะ
นำ
น้ำเอ๊ะบ่ <laughs> อิหยังจะให้น้ำไผ่น้อง
ให้นำพ่อเฒ่าบ่
ให้พ่อเฒ่า
ให้พ่อเฒ่า
พ่อเฒ่าโอ้เจ้าอยู่นำพ่อ้เฒ่าบ่
โอ
โอ้ทุกคน
คืออยู่น้ำตาเด้อทุกคนเลย
อันนี้ก็คือใบยังอันนี้
ใบแสน
สถิได้ใบยังใบสิบบ่
ใบแสน
ใบแสนคือกันใบหนึ่งแสนกีบ ดีใจจากเปอร์เซ็นต์น้อง
ร้อย
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนาะโอ้บ่คิดบ่พันเลยว่าสิได้เงินหกแสนกีบมื้อนี้ บ่คิดเลยบ่
แม่น
อ๋อพี่น้องมื้อนี้บำตากะมาหาอ่าน้องๆกันหลายๆคนในหมู่บ้านน้องที่บำตาถ่ายอ้ายใหญ่เพิ่นก็ซอยหมดอ่าพอให้น้องมีความสุขซื้อเกลือซื้อแป้งนัวมื้อนี้ก็คือบำตามาซอยน้องสาวแมวแล้วก็เจ้าสาวทิสาวห้อมก็หลายๆคนอยู่เพราะว่าอ่าเฮาก็ได้ทำบุญนำกันมื้อนี้บำตารู้สึกดีใจหลายน้องๆก็มีความให้ยิ้มเนาะ
แม่น
เข้าป่าเข้าดงมันลำบากเด้เพราะว่าบ้านเฮาจากเสื้อหาอยู่ในเมืองมันไกลที่สุดกับตัวเมืองก็เลยต้องเข้าป่าทุกคนมื้อนี้ก็ขอบคุณอีกทีหนึงผู้ใหญ่ใจดีจากประเทศไทยที่เชื่อมั่นและมั่นใจบอมตาคนนี้ไปสะพานบุญให้บอมตาก็ภูมิใจหลายพี่น้องเดินทางมาหลายกิโลแต่อ่าใจก็ แต่ใจบอมตาก็ดีใจแห้งๆเลยพี่น้องหมดคำสิเว้าทุกคนเลยเพราะว่าพอให้น้องมีความยิ่งและมีความสุขบอมตาก็สิกลับบ้านก่อนทุกคนเพราะว่าบอมตาก็มาเล่นมาแอนกับน้องๆก็ประมาณสิบปลายนาทีบอมตาสิเดินทางต่อทุกคนเลยไปหมู่บ้านนอกที่สุดของตัวเมืองคันสิกลับยามค่ำมันก็จะเสี่ยงแน่หมู่บ้านนี้เพราะว่ามีโจรหลายเนาะโจรหลายทุกคนเพราะว่าเห็นมื้อนั้นบอมตาไปเยี่ยมไปยามสาวเวียนเขาเจ้าก็ลักหน้าไม้แน่ทุกคนเลยก็เลยมื้อนี้ก็เป็นน่าสงสารน้อง ลูก หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เป็นจั่งใดสาวแว่นสาวสิดีใจหลายๆบ่
ดี
ที่ผู้ใหญ่ใจดี ฝากเงินมาให้เนาะ สิซื้อหยังบัดนี้ เขาฝากให้เลย ซื้อแป้งนัวกับมักพริก
โอ้ก็คือหมู่บ้านน้องทางสาวหมู่บ้านคันไปเล่นโทรศัพท์มีแต่จุดนี้บ่ โอ้คันไปหาน้องอยู่เฮือนบ่เห็นต้องไปหาจุดนี้คันไปหาจุดนี้บ่เห็นคือน้องเข้าป่าเลยเนาะหาหาอยู่หากินเด้อทุกคนมื้อนี้บอมตากะมอบอ่ามือน้องๆเลยเด้ออ่าผู้ใหญ่ใจดีจากประเทศไทยอ่ามื้อนี้ก็ได้เฮ็ดนำกันทุกคนบอมตากะมามอบอ่าไปหาน้องก็บ่เป็นงานทุกคนได้เดินทางอ่าตกประมาณยี่สิบปลายกิโลเด้อทุกคนแต่เมืองนองแล้วก็ไปหาหมู่บ้านน้องแต่เมืองนองไปหาหมู่บ้านบอมตาก็สี่กิโลพี่น้องเพราะว่าบอมตาก็สู้เพื่อ เอฟ ซี แล้วก็เพื่อสู้เพื่อผู้ใหญ่ใจดีได้ทำบุญนำกัน ก็คือตอนน้องอ่ามาเล่นโทรศัพท์หลังจากเล่นแล้วก็คือประมาณจักโมงที่น้องกลับไปเล่นอยู่ในเมืองอีกอยู่ในบ้าน
สองชั่วโมง
สองชั่วโมง
แม่น
ป๊า
โอ้
ด
พอดีกลับแต่นี้แล้วก็คือน้องอ่านึ่งข้าวเป่าไผ่เลยเนาะ
แม่น
โอ้สุเพียกอีพ่ออีแม่ หลังจากนึ่งข้าวเป่าไผ่ตักน้ำแล้วคือไปอาบน้ำโอ้วิถีชีวิตสาวลาวสุดยอดหลายเด้อทุกคน <laughs> ปาแต่มื้อนี้ข่อยเบิ่งนี่สาวที่ลุกๆก็บ่ได้นั่งๆก็บ่ได้ <laughs> นั่งก็บ่ติงเลยโอ้ยเพิ่นว่าบ่นุ่งส่งเด้ออ้ายส่งข่อยเปียกแล้ว <laughs> บ่แม่นจะต้นน้ำมื้อเช้านี่บ่ <laughs> เจ้าซักเลยบ่น้อง
ซักเลย
ซักแล้ว ได้เงินมาแต่ไสซื้อสบู่แพบ
ได้เงินแม่เฒ่าให้
แม่เฒ่าให้ หลังจากนั้นก็คือน้องได้เงินแล้วตอนนี้น้องก็ส่งคืนบ่ โอ้ถ้าน้องอยากได้แพบตัวใหญ่ๆน้องก็ซื้อไว้โลดทงหนึ่งเด้อ มันบ่เบิดดอกหกแสน <laughs> ทงหนึ่งก็ตกประมาณหกสิบพันกีบซื้อไว้โลดคันถ้าซื้อแพบน้อยๆเวลาเราซักเสื้อผ้ามันก็เบิดหลายเด้ สัญญาณสัญญาณน้องๆสองคนนี่แม่นโทรศัพท์ผู้ใดดีกว่าสัญญาณโทรศัพท์ ลาวบ่
แม่น
ส่วนเจ้านี่บ่ดีเลย เจ้าใช้ iPhone หยังน้อง
คนเจ็ด
iPhone เจ็ด สำเร็จเลยสัญญาณไปเบิด <laughs> เออก็คือเจ้าได้เจ้าใช้โทรศัพท์หยัง
เออโทรศัพท์
เออโทรศัพท์
เอา
<laughs> อิหยังเออเออโทรศัพท์นะ
เออโทรศัพท์
บ่มีโทรศัพท์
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 แม่น
โทรศัพท์ไผนี่น้อง โทรศัพท์เจ้าหมดบ่
แม่นโทรศัพท์ข้อยให้พ่อ
โอ้โทรศัพท์เจ้าให้พอ
โอ้
แต่ตอนแรกๆก็คือน้องได้โทรศัพท์ Android
แม่น
อันนี้น้องได้เงินมาแต่ไสซื้อโทรศัพท์ iPhone เจ็ด
เมือแต่เวียง
มือแต่เวียงโอ้ไปหับจ้างได้โทรศัพท์
เมื่อแต่เวียง
iPhone เจ็ด
แม่น
ซื้อมาเท่าใดเนาะ
สามล้าน
สามล้านกีบเงินลาวบ่โอ้ก็คือเจ้าอยากได้โทรศัพท์ก็หาเองเนาะ
แม่น
คันอยากได้นำอีพ่ออีพ่อก็บ่มีเงินบ่มีคำเด้อีพ่อก็เฮ็ดไร่แหน่เฮ็ดเวียกหลาย ส่วนสาวที่นี่บ่มีพ่อแม่เลยมีแต่แอวพ่อเฒ่าเฒ่าๆเลยเนาะ <laughs> เอาสาวที่เจ้าก็อยากได้กันบ่โทรศัพท์บ่ อยากได้คือกันแต่บ่มีเงินอยากซื้อ โอ้พี่น้องเอ้ย ข้อยข้อยเบิ่งเจ้าวันนี้น่าสิหนาวแฮงเด้น้อง
หนาวบ่
หนาว
หนาว
หนาวบ่โอ้ หนาวแต่ข้อยเบิ่งเจ้านี่เป็นคู่กันเบอร์เสื้อคือกันเลยมันจะเป็น
แม่น
บ่แม่นเจ้าสองคนนี่เป็นแฟนกันบ่
บ่แม่น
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 เอ้าไปไสก็ไปนำกันนอนก็นอนนำกันเสื้อก็เสื้อคู่
หมู่
เป็นหมู่คู่กัน
แม่น
สร้อยคอก็คือกันเบิด
คือกัน
อีหลีบ่ เบิ่งใส่คอเจ้าเบิ่งเจ้าออกเบิ่งเอ้า นี่ให้บ่ทุกคนคือกันหมดเลยแต่ทางนี้มันจะเป็นเป็นหยัง เป็นหยังบ่ดง
ดอกไม้
เออมันเป็นอาเก่ง
ดอกไม้อาเก่ง
<laughs> เป็นดอกไม้เนาะโอ้ทางนี้เป็นเต่าหัวใจเต่า
แม่น แม่น
<laughs> โอ้สาวลาวน่าฮักหลายทุกคน หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เอ็มอเด้อเอ็มอนี่เด้อเอ็มอหนึ่งสองสาม ตาหัวใจกี่บาทน่ะ เออฝ่ายเพิ่นมีมีเฮง โอเคอ่าวิธีเล่นโทรศัพท์บ่การลมผู้บ่าวบ่ถ้าสมมุติจุดนี้ก็มีผู้บ่าวมาเล่นอยู่บ่สมมุติน้องไปเล่นโทรศัพท์มีอยู่บ่เอ้าคันถูกใจเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ฮะกลับบ้าน <laughs> หรือว่าอยู่อยู่สดแจ้งเลย
กลับบ้าน
กลับบ้านเนาะถ้าถูกใจก็คือพาไปลมไปแอนอยู่บ้านโอ้อันนี้เป็นบ้านเขาบ่ได้เนาะ
อืม
โอ้พี่น้องส่วนหลายนี่ผู้บ่าวมาจากบ้านใดเนาะบ่ฮู้บ่อ๋อส่วนหลายมีจากอ่าบ้านแขกพู้นไกลๆเนาะเราบ่ฮู้ชื่อสมมุติว่าคันผู้บ่าวที่เราบ่ฮู้ชื่อเราก็ลมได้บ่
ไป
ลมได้เนาะแต่เรื่องมาฮักกักก็คือว่าที่รักโอ้เอาบอมตาก็สิปิดไว้ส่ำนี้ก่อนนะทุกคนถ้าบ่ได้รับชมคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บอมตาเฮ็ดคลิปต่อไปคลิปหน้าพบกันใหม่เนาะอ่าบ๊ายบายซีนี่เด้อบ๊ายบายสาวปลาสาวโสดบ่สามคนนี่ไปตักน้ำ
สาวโสด
โอ้สาวโสดนี่ตักน้ำไปใส่ไปนำกันเนาะไปทุกคนมื้อนี้กะสภา เอฟ ซี ติดตามติดวิถีชีวิตสาวลาวสามคนนี่พี่น้องเห็นบ่เขาเจ้าดำรงชีวิตบ้านนอกบ้านนาบ้านเฮาแบบนี้ล่ะพี่น้องแฟนสาวตรีตรีเวียดนามเด้ ตามติดวิถีชีวิตน้องสามคนเลยทุกคนขยันหลายเนาะอายุสิบห้าปีสิบหกปีขยันหลายเลยเบิ้งเส้นทางนี่โอ
ป้อโต
สุดยอดเลยเส้นทาง
เสียวเสียว
เอาเอาค่อยไปเด้อถ้าไปให้นี่สะพานนี่มันหักเด้ไปทุกคนไปหาชมวิถีชีวิตน้องก่อนเบิ่งสภาพเส้นทางนี่เป็นชันขึ้นโน่นเลยเด้ออย่าใส่เล็กซองเลย
ปอโต
อ๋อเห็นบ่พี่น้อง
เพื่อสิได้กินน้ำบ่แม่นน้อยๆนะบ่บ่ตาเนาะ
แม่มันเรื่องง่ายๆเลยในบอกดำรงชีวิตกะแว่นเจ้าคือบ่มีมากมาน้ำเต้าบ่มี
บ่มี
โอ้ต้นเสาเงียนเพิ่นใส่น้ำน้ำใส่เพิ่นพี่น้องใส่น้ำล้างถ้วยล้างจานส่วนชาวตริ
อันนี้
มีมากอร่วย
คือมักน้ำเต้า
มากน้ำเต้าเพิ่นงามเด้เห็นบ่ลาวเขตนี้
แม่น
ขยันทั้งสวยทั้งงามขยันหลายในการสิฮอดหมู่บ้านเลยพี่น้องสิฮอดหมู่บ้านสิฮอดหมู่บ้านพี่น้องเมืองเฮือนเฮือนซาน
หมู่บ้านนี่แบบนี้เขาบำรุงชีวิตทุกคนเลย ชาวบ้านต้องไปตักน้ำใส่น้ำกินหรือว่า
เราไป
ชาวบ้านเป็นชาวบ้านป่าเขตชนบทชนเผ่าบรูมังกองเป็นบ้านหุบเขาคือชาวบ้านสะบึนี่ทุกคน มามื้อนี้ตามติดชีวิตพวกน้องๆเขาไปตักน้ำ แล้วก็มีน้ำน้ำใส่อยู่ในบ้านเนาะเพราะว่าเวลาล้างถ้วยล้างจาน เขาก็ต้องเอาอันนี้แหละทุกคนเลย ต้องมีน้ำใส่เพื่อพวกน้องๆสิได้กินน้ำก็พอแห้งเลยทุกคนเลย บ่แม่นคมน้อยๆเด้ ก็ไปตักน้ำก็ต้องลำบากแน่
ไกลเติบเนาะสวัสดีเนาะ อ๋อ ตอนตาตั้งเวลาก็ประมาณ ห้านาทียังมาฮอดเรือนน้องๆเลยทุกคนเลย โอ้สู้ชีวิตดีทุกคน เวลาเฮาย่างนี่มันน้ำเต้านี่ติ้งนี่ติ้งต้องติ้งต้องติ้งต้อง เพิ่นเป็นคนนี่เพิ่นว่าคอยวินหัวเด้อน้อง เอาเอานี่หลายๆคนบางคนก็นึ่งข้าวเป่าไฟบางคนก็ไปตักน้ำทุกคน คือน้องๆอ่าสามคนนี่พวกเจ้าก็ ต้องไปตักน้ำแบบนี้แล้วพี่น้อง ซอยเยอะอีพออีเม บรรยากาศยามแลงสุดยอดหลายเลยหมู่บ้านนี้
แม่นขยันอีหลีเนาะตะละ
หนาวแฮง หนาวแฮงแฮงเลย
หนาวแฮงสะแงดลือสะแงดลือ
ผู้สาวเขตชนบทนี่คันใส่ยังใส่ส้มนี่เป็นสาวโสดคันใส่ผ้าถุงนี่เป็นสาวมีแฟนแล้ว
แม่น
มีแฟนมีผัวแล้วเด้อ เรียนเป็นแท้แล้วเนาะบัดนี้เนาะ คือเขาเจ้าไปส่งนางเด้ไปคือเขาเจ้าไปดอกแบบนี้ล่ะ
แบบนี้เนาะบ่ตาเนาะ
อ่าเอาตอนนี้กะไก่สิฮอดเพื่อนไฟเพื่อนมั่นแหละสิแยกทางเลยทุกคน เอาตอนนี้สาวทิก็สิแยกทางก่อนเด้อ นี่เห็นบ่ ว่าสิฮอดเฮือนสานคือเขาเจ้ากะสิแยกทางเพื่อนไฟเพื่อนมั่น เพื่อนเจ้านี่บ่สาวทินี่บ่
โอ
โอ้นี่เพื่อนสาว้ทิ
นี่เฮือนสาวสิเด้อทุกคน
บายทีเลย บ๊ายบาย โอ้ทางนี้เย็น
นี่เฮือนสาวเย็น
บายบ่ทุกคนเงินไปเงินมันได้แม่น นี่วิถีชีวิตสาวลาว บรรยากาศยามแลงอันนี้เป็นบ้าน สาวแว่นนะทุกคน
แม่น โอ้สะแวนยังไกลเนาะ
ยังไก่เติบ แสดงว่าสาวแว่นนี่ใกล้ที่สุดเลย
แม่น ยันหลาย
ส่วนหลายเขตหมู่บ้านนี่เราสังเกตลองเบิ่งเขาเจ้ามักเฮ็ดเฮือนแป้นสูงๆเนาะ
แม่น
เห็นบ่เฮือนแป้นสูงๆเลยเขาเจ้ามาเฮ็ดทุกคน
เขาบ่ได้เฮ็ดต่ำเนาะ
เขาเจ้าก็มาเฮ็ดใหม่ เฮือนหากันแล้วพี่น้อง อ๋อ บ้านชาว บ้านชาวแว่นไกลอีหลีเลย คือสิฮอดเฮือน
ไกลกว่าหมู่
ไกลที่สุดเลย